เมื่อหนุ่มนักศึกษาโดนไฟช็อตแต่กลับทำให้เขามีสมองระดับคอมพิวเตอร์ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Computer World Tennis Shoe เรื่องราวของหนุ่มนักศึกษานามว่าเด็กสเตอร์ที่บังเอิญไปถูกไฟช็อตระหว่างซ่อมคอมพิวเตอร์แต่นั่นกลับทำให้หน่วยประมวลผลจากคอมซึมเข้ามาอยู่ในสมองเขาทำให้เขากลายเป็นมนุษย์คอมพิวเตอร์ที่มีความคิดความอ่านว่องไวแล้วเขาจะใช้ความฉลาดของเขาไปทำอะไร ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเรามาอยู่กันที่มหาลัยเมดฟิลด์คอลเลจอธิการบดีฮิกกินก็กำลังประชุมงบประมาณกับเหล่าอาจารย์ ตอนนั้นอาจารย์ควิกลี่ผู้แสนดี ก็กำลังของงบเพื่อจะจัดซื้อคอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักศึกษาได้มาพัฒนาศักยภาพในตัวเอง แต่ดูเหมือนไอ้ดีนฮิกกินนะก็จะเป็นคนงก เขานั้นอยากจะเก็บเงินไปใช้กับสิ่งที่จำเป็นมากกว่า และแล้วตอนนั้นเองเราก็จะเห็นว่าพวกนักศึกษากี้เจือกก็จะติดเครื่องดักฟัง เอาไว้ในแจกันดอกไม้เพื่อแอบฟังการประชุม ตอนนั้นพอเหล่านักศึกษารู้ว่าอาจารย์ควิกลี่ผู้แสนดีไม่ได้งบในการซื้อคอม พวกเขาก็ปิ๊งไอเดียที่จะไปขอคอมเก่าจาก เอ เจ อาร์โน ศิษย์เก่าที่คอยสนับสนุนมหาลัยอยู่ทุกปี พวกเขาก็เดินทางไปที่สำนักงานของ เอ เจ ในทุกๆปี เอ เจ จะมอบเงินให้กับมหาลัยเป็นจำนวน สองหมื่น เหรียญ แต่เมื่อเขาปิ๊งไอเดียว่าพวกเด็กๆต้องการคอมพิวเตอร์ เขาก็เลยคิดว่าเขาจะประหยัดงบได้ เขาก็เลยมอบคอมพิวเตอร์เครื่องเก่า ที่เขามักใช้ในการวิเคราะห์ผลการแข่งขันพนันวิ่งแข่งม้าให้กับมหาลัยเมดฟิลด์ วันต่อมาเครื่องคอมพิวเตอร์ก็มาส่งที่ห้องแลบของอาจารย์ควิกลี่เหล่าเด็กๆก็ช่วยกันยกเข้ามาอย่างระมัดระวัง แต่ดูเหมือนพอไอดีนฮิกกินได้ข่าว และได้อ่านจดหมายของ เอ เจ อาร์โน เขาก็ต้องหัวเสียเป็นอย่างมาก เมื่อได้รู้ว่าปีนี้เขาบริจาคคอมพิวเตอร์แทนเงินสด ไอฮิกกินก็ไปเม้งแตกใส่อาจารย์ควิกลี่ ต่อมาอาจารย์ควิกลี่ก็มาสอนวิทยาการทางด้านคอมพิวเตอร์ให้กับเด็กๆ และโชว์ให้เห็นว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มีความสามารถในการคำนวณได้แบบว่องไว ถึงแม้บางครั้งมันจะเออๆไปบ้างเพราะว่ามันเก่าแล้ว ก่อนจะเรียนจบในวันนั้น อธิการฮิกกินก็ประกาศออกเสียงตามสาย ว่าพรุ่งนี้จะมีการสอบวัดระดับประจำรัฐ และอยากให้เด็กๆมหาลัยนี้ทำคะแนนให้ได้ดี เพราะว่าปีที่แล้วมหาลัยของพวกเขานั้นเกือบอยู่ที่โหล่ แต่ก่อนที่เด็กเตอร์จะเดินออกจากห้อง ดูเหมือนว่าตอนนั้นเขาก็จะสังเกตได้ว่ามีอะไหล่ชิ้นหนึ่งของคอมพิวเตอร์นั้นเสียหาย เขาจึงรับอาสาจากอาจารย์ควิกลี่ว่าเขาจะเป็นคนขับรถไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนให้เอง ตกเย็นวันนั้นควิกลี่ก็ขับรถไปเอาอะไหล่แต่ขากลับมาที่มหาลัยดูเหมือนว่าฝนจะตกหนัก และดูเหมือนที่ห้องเก็บคอมพิวเตอร์คนก็จะลืมปิดหน้าต่าง จนทำให้น้ำฝนนั้นสาดเข้ามา และในขณะที่เด็กเตอร์เอาอะไหล่มาเปลี่ยน ดูเหมือนเขาก็จะเผลอไปจับสายไฟ จนทำให้คอมพิวเตอร์นั้นเกิดอาการช็อต โดยที่เด็กเตอร์ไม่รู้เลยว่า ตอนนี้ระบบประมวลผลสุดไฮเทคที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ได้ลัดวงจรเข้าไปอยู่ในสมองของเขาเรียบร้อย คืนนั้นเขาก็นอนละเมอเป็นเสียงคอมพิวเตอร์คำนวณ จนเพื่อนเขาต้องถามว่ามึงเป็นอะไรไหมเด็กเตอร์ก็บอกว่ากูสบายดี เช้าวันต่อมาก็ถึงเวลาสอบวัดผล อาจารย์ควิกลี่ก็ถามเด็กเตอร์ว่าเมื่อคืนทำอะไรกับคอมพิวเตอร์หรือเปล่าทำไมมันเปิดไม่ติด เด็กเตอร์ก็ยอมรับว่าเขาพยายามจะเปลี่ยนอะไหล่ให้ แต่ก็ถูกไฟช็อตและเขาไม่ได้ตั้งใจ อาจารย์ควิกลี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรละมึงไปสอบเถอะการสอบในครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการวัดผลทั้งความรู้และความเร็วซึ่งดูเหมือนจะไม่เคยมีใครทำข้อสอบนี้เสร็จได้ในเวลาสามชั่วโมงแต่แล้วตอนนั้นพอเด็กเตอร์ได้เริ่มอ่านข้อสอบดูเหมือนสมอง ซี พี ยู ไอ เก้า ของเขาก็เริ่มจะทำงานเขาแทบไม่ต้องใช้เวลาคิดในการหาคำตอบและสามารถทำข้อสอบหนึ่งร้อยข้อเสร็จได้ในเวลาแค่เพียงสี่นาทีนั่นเริ่มทำให้อาจารย์ควิกลี่ของเรานั้นเริ่มเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กเตอร์หรือเปล่าอาจารย์ควิกลี่ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับฮิกกินตอนแรกฮิกกินก็ไม่เชื่อและนึกว่าไอเด็กเตอร์แล้วมันโกงข้อสอบแต่พอทั้งคู่พาเด็กเตอร์มาหาหมอหมอได้เอ็กซเรย์ดูในสมองของเขาตอนนี้ก็พบว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์จากนั้นเรื่องของเด็กเตอร์ก็กลายเป็นข่าวใหญ่จนได้ลงหน้าหนังสือพิมพ์ว่าตอนนี้เขากลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีชีวิตแต่ดูเหมือนก็ยังมีเหล่านักวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่เชื่อดีนฮิกกินและอาจารย์ควิกลี่จึงพาเด็กเตอร์ไปออกรายการทีวีที่จะมีเหล่านักคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ชื่อดังมาถามคำถามสดๆให้เด็กเตอร์ตอบและดูเหมือนเหล่าเพื่อนๆของเด็กเตอร์ก็จะมาให้กำลังใจเขาเหมือนกันพอเริ่มรายการศาสตราจารย์ทางด้านแคลคูลัสก็ได้ถามคำถามสุดหินกับเด็กเตอร์แต่ดูเหมือนสมองระดับคอมพิวเตอร์ของเขาก็จะสามารถประมวลผลและตอบคำถามได้อย่างฉับไวเล่นเอาศาสตราจารย์คนนั้นถึงกับหงอยแดกไปเลยแต่ดูเหมือนตั้งแต่เด็กเตอร์ได้สมองระดับคอมพิวเตอร์ของเขามาอุปนิสัยของเขาก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นคนหยิ่งผยองในความฉลาดของตัวเองจากนั้นเด็กเตอร์ก็กลายเป็นคนดังระดับประเทศเขาเดินทางไปทั่วประเทศพร้อมกับการต้อนรับอย่างดีเขาได้รับเชิญไปเจอกับคณะทูตจากต่างประเทศเรียกว่าออกทีวีเป็นว่าเล่นตอนนั้นอธิการฮิกกินก็เริ่มปิ๊งไอเดียว่าจะให้เด็กเตอร์เข้าร่วมทีมตอบคำถามการแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัลสูงถึง หนึ่งแสน เหรียญแต่ดูเหมือนตอนนี้เด็กเตอร์นั้นจะมองข้ามช็อตไปแล้ววันนี้ระหว่างที่เขาไปดูการปล่อยกระสวยอวกาศดูเหมือนว่า เอ เจ อาร์โนก็จะโทรมาหาเขาเพื่อชวนเขาไปทำอะไรบางอย่างต่อมาหลังจากที่เด็กเตอร์กลับมาถึงที่เมืองของเขาเพื่อนๆก็มารอรับที่สนามบินแต่แทนที่เขาจะดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆเขากลับเย็นชาและรีบร้อนไปหาเอ เจ อาร์โนและดูเหมือนที่ที่อาร์โนนัดเข้าไปนั่นก็คือสนามแข่งม้าไออาร์โนก็ถามเด็กเตอร์ว่าเขาควรจะลงพนันม้าตัวไหนดีและผลจากการคำนวณของสมองเด็กเตอร์เขาก็บอกให้อาร์โนนั้นพนันที่ม้ารองบ่อนอย่างดูเดิลตอนนั้นผู้ช่วยของอาร์โนก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าม้าตัวนี้นั้นมันไม่เคยชนะการแข่งขันแต่อาร์โนก็เลือกที่จะเชื่อเด็กเตอร์และผลปรากฏว่าม้าที่เด็กเตอร์เลือกนั้นก็จะเข้าวินวันนั้นอาร์โนยังพนันม้าอีกหลายตัวจนเขาได้เงินชนะพนันมาสูงถึง สองหมื่นหกพัน เหรียญหลังจากนั้นมันก็สั่งให้ลูกน้องพาเด็กเตอร์ไปเลี้ยงแต่ดูเหมือนมันยังไม่หนำใจแล้วก็พาเด็กเตอร์มาต่อที่บ่อนการพนันทางด้านอธิการฮิกกินก็ยังไม่ยอมแพ้เขาตามมาหาเด็กเตอร์เพื่ออยากจะให้เด็กเตอร์นั้นลงการแข่งขันเขาตามเด็กเตอร์ไปจนไปถึงที่บ่อนการพนันแต่ยังไม่ทันที่เด็กเตอร์จะได้เล่นเลยดูเหมือนว่าก็จะมีตำรวจบุกเข้ามาจับนักพนันทุกคนไว้สุดท้ายเด็กเตอร์ก็ไปนอนอยู่ในซังเต และเขาก็ได้เห็นว่าคนที่พยายามมาประกันตัวเขา นั่นก็คือเหล่าเพื่อนๆที่รวมเงินกันคนละเล็กคนละน้อยทำให้ดูเหมือนตอนนี้เด็กเตอร์จะคิดได้ว่าใครเป็นห่วงเขาจริงๆ เขาก็ไปขอโทษแอนนี่เพื่อนสาวคนสนิทแล้วบอกว่าหลังจากนี้แล้วเขาจะปรับปรุงตัว หลังจากที่เด็กเตอร์กลับไปถึงที่มหาลัย เขาก็ตั้งใจอ่านหนังสือทุกเล่ม และสามารถอ่านจบได้ในเวลาไม่นาน ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะพร้อมกับการแข่งขันตอบปัญหา วันต่อมาเขากับเพื่อนๆก็ไปที่รายการ และแน่นอนการแข่งขันรอบแรกนี้ เด็กเตอร์ก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เขาใช้ความสามารถของเขาเอาชนะทีมคู่แข่งไปได้อย่างถล่มทลาย แต่ดูเหมือนระหว่างที่ทีมของเด็กเตอร์กำลังแข่งขันรอบที่สอง มันจะมีคำตอบหนึ่งที่เด็กเตอร์ต้องตอบว่าแอปเปิลแจ็คซึ่งดูเหมือนจะไป trigger กับรหัสลับที่ เอ เจ เคยตั้งไว้ในคอมพิวเตอร์ของเขาทำให้ตอนนั้นสมองเด็กเตอร์นั้นเกิดรวน มีหนำซ้ำตอนนั้น เอ เจ อาร์โนก็ได้ดูถ่ายทอดสดอยู่ด้วย เขาก็เริ่มเกิดความสงสัยแล้วว่า สมองของเด็กเตอร์นั้นจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่เขาบริจาคไป ซึ่งในนั้นก็ดูเหมือนจะมีความลับของเขาอยู่ด้วย อาโนจึงสั่งให้ลูกน้องรีบปิดบ่อนการพนันของเขา และเก็บหลักฐานทุกชิ้นอย่าให้เหลือร่องรอย และหลักฐานชิ้นสำคัญที่อาโนต้องรีบเก็บมานั้น ก็คือตัวของเด็กเตอร์ เขาจึงสั่งให้ลูกน้องคนสนิทไปจับตัวของเด็กเตอร์มา ต่อมาคืนนั้นเพื่อนๆของเขาและอาจารย์ ก็ดูเหมือนจะร้อนรนที่เด็กเตอร์นั้นหายตัวไป แอนนี่กับเพื่อนๆก็มาฟังเทปบันทึกการแข่งขัน และเกิดความสงสัยว่าคำว่าแอปเปิลแจ็คที่เด็กเตอร์พูดนั้นคืออะไร พวกเขาปะติดปะต่อจนนึกได้ว่ามันคือตัวย่อของ เอ เจ อาร์โน และดูเหมือนจะพอเดาได้แล้วว่าตอนนี้เด็กเตอร์นั้นหายตัวไปอยู่ที่ไหน แอนนี่กับเพื่อนจึงออกไปสะกดรอยตามลูกน้องของไออาร์โน และได้รู้ว่าตอนนี้เด็กเตอร์นั้นถูกจับตัวไปอยู่ในบ้านร้าง วันต่อมาเหล่านักเรียนจึงวางแผนที่จะไปช่วยเด็กเตอร์ออกมา โดยปลอมตัวเป็นช่างทาสี ที่มาเสนอตัวทาสีบ้านให้แบบฟรีๆ โดยที่ระหว่างนั้นก็จะหาหนทางพาเด็กเตอร์ออกมา สุดท้ายระหว่างที่เด็กเตอร์ถูกจับใส่ลงไปในกล่องกำลังจะเอาเขาไปฆ่า เหล่าเพื่อนๆช่างทาสีก็บุกเข้ามา เพื่อจะช่วยเด็กเตอร์ออกไป แต่ดูเหมือนพวกเขาจะยังเปิดกล่องไม่ได้ ก็เลยต้องจับเด็กเตอร์ที่อยู่ในกล่องนั้นโยนลงจากชั้นสอง กล่องตกลงมาทำให้หัวของเด็กเตอร์นั้นกระแทก และดูเหมือนว่ามันก็จะส่งผลอะไรบางอย่างกับสมองคอมพิวเตอร์ของเขา เหล่าเด็กๆก็พยายามขับรถหนี โดยที่มีพวกของไออาโนนั้นขับรถไล่ตามมาติดๆ แต่สุดท้ายเหล่าเด็กๆก็ใช้สีราดลงบนพื้น จนรถของไออาโนนั้นมันลื่นแล้วก็ชนเข้ากับพุ่มไม้ สุดท้ายเหล่าเด็กๆและเด็กเตอร์ก็หนีออกมาได้ พวกเขารีบตรงไปที่การแข่งขัน เพื่อจะแข่งขันชิงรางวัลในรอบสุดท้าย ส่วนพวกของไออาโนตอนนี้ก็ดูเหมือนตำรวจจะรีบไปจับพวกมัน ต่อมาเหล่าเด็กๆก็พาเด็กเตอร์มาถึงที่รายการแข่งขัน ตอนนี้คะแนนดูเหมือนกำลังสูสี ตอนแรกพวกเขาก็นึกว่ามีเด็กเตอร์แล้วไม่ต้องห่วง แต่ผลจากการกระแทกที่หัวของเด็กเตอร์ทำให้ตอนนี้ดูเหมือนระบบประมวลผลของเขามันจะช้าลง เขาตอบคำถามได้แต่ดูเหมือนก็จะติดอ่าง กว่าจะได้แต่ละคำตอบละกูลุ้นจะเหนื่อย และก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่จะเป็นตัวตัดสิน เด็กเตอร์กำลังจะตอบคำถามแต่ดูเหมือนระบบของเขาก็จะพังแล้วก็สลบไป แต่ก่อนที่เวลาจะหมดลง เพื่อนร่วมทีมของเขาก็สามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้ และทำให้ทีมของมหาวิทยาลัยเมดฟิลด์ชนะการแข่งขันและได้เงินรางวัลสูงถึง หนึ่งแสนเหรียญ แต่ในระหว่างที่ทุกคนดีใจ กำลังฉลองที่ได้เงินรางวัลอยู่ดีๆไออาโนกับลูกน้องก็ตามมาถึงที่ห้องส่งและพยายามจะจับตัวเด็กเตอร์แต่สุดท้ายเด็กเตอร์ก็หนีไปได้เพราะตำรวจตามมาทันและจับตัวไออาโนไว้ได้หลายวันต่อมาที่มหาลัยอธิการบดีฮิกกินก็ทำการประชุมเพื่องบประมาณอีกแล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ใช้เงินที่ได้รางวัลมาในการพัฒนาการศึกษาให้กับเด็กๆแต่เลือกจะใช้เงินรางวัลเพื่อไปปรับปรุงระบบท่อประปาทำให้เด็กๆต้องผิดหวังอีกตามเคยและดูเหมือนสมองของเด็กเตอร์ในตอนนี้ก็จะกลับมาเป็นคนปกติไม่มีความสามารถแบบคอมพิวเตอร์แต่เขาก็ยังมีความสุขกับเพื่อนๆและเพื่อนสาวคนสวยคนสนิทอย่างน้องแอนนาต่อไปและหนังเรื่อง The Computer Won Tennis Shoe ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับพ่อหนุ่มสมองคอมพิวเตอร์สิ่งดีๆที่บางครั้งเราได้มาโดยไม่ต้องพยายามก็อาจจะทำให้คนเรานั้นลืมตัวจนมองข้ามคนสำคัญในชีวิตไปได้เหมือนอย่างเด็กเตอร์ที่ลืมว่าเพื่อนๆของเขานั้นหวังดีกับเขาไม่ว่าเขาจะมีสมองระดับคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็ตามไม่ต้องเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกก็สามารถมีความสุขได้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Computer Won Tennis Shoe ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเก้า ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดศูนย์ คะแนนสุดท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าลิกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา